ภาพนี้ของจางวอนยองยิ่งซูมยิ่งสวยคนอะไรหน้าเพอร์เฟกไร้ที่ติ เป็นไอดอลสาวที่ใช้ความสวยได้สิ้นเปลืองสุดๆสำหรับจางวอนยอง จางวอนยัง member สาวดาวรุ่งจากวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี ไอ วี อี สำหรับสาวสวยคนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรหรือมีภาพสวยๆออกมาบอกเลยว่า มักจะสร้างตำนานและเป็นที่ฮือฮาสุดๆก่อนหน้านี้หากยังจำกันได้วอนยองออร่าจับในงานแข่งขันกีฬาเบสบอลชินแนนแบงก์โซ เค บี โอ ลีก สองพันยี่สิบสอง จนถูกพูดถึงกลางเป็นไวรัลทั่วโลกมาแล้ว ล่าสุด จางวอนยองได้สร้างอีกหนึ่งตำนานกับภาพถ่ายโฆษณาคอนแทคเลนส์เบรนหนึ่งภาพนี้ของวอนยองบอกเลยว่ายี่ งดซูดยิ่งสวย